สวัสดีครับ pumpchichannel นะครับ วันนี้ก็อยากจะพาทุกคนมากินอาหารมื้อพิเศษ review sashimi ปลาไทยเป็นปลาทะเลนะครับ บ้านเราเนี่ยทะเลในอ่าวไทยใน อันดามันเนี่ยครับที่เขาจับมามีหลายชนิดหลายสายพันธุ์ ของไทย เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับ ถึงถนนประดิษฐ์มนูธรรม เกษตรนวมินทร์ครับตมที่ 124125ขับมาตามทางเรื่อยๆเลย ก็จะเจอร้าน นี้เลยครับ นี่เลี้ยวซ้ายเข้ามาจอดรถ ป้ายสแมัชยิมชัดเจนที่จอดรถเพียบ ใกล้ๆกับร้านอาหารอบอร่อยนั่นเอง เดินเข้ามาหน่อยนึงก็จะเจอนี่ครับ ในตึกสแมัชยิมก็จะมีฟิตเนสยิมสนามมวยอะไรครับ ที่เขามาออกกำลังกายกัน เขาจะแบ่งพื้นที่ไว้ให้ร้านอาหารด้วยครึ่งหนึ่ง เข้ามาในร้านกันเลยได้คิว ที่ไม่นานมากนะครับ วันนี้คนน้อย ก็ มานั่งทานกัน ตรงเคาน์เตอร์เลยครับ ดูเมนูอาหาร หลากหลายครับ อาหารญี่ปุ่นมี หลายชนิดมาก ข้าวหน้าเนื้อวากิว ข้าวหน้าฟัวกรา ข้าวแกงกะหรี่ ออมเล็ต เฟรนช์ฟราย แซลมอน sashimi เห็ดผัดเนย ปลาดิบรวม อุนางิ อูงิ ข้าวหน้าปลาไหล ข้าวหน้าฟัวกรา มีหลายแบบ ราเมน อุด้ง มีครบหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นชุด omakase คอร์สเล็กนะครับ 2,599 บาท คอร์สกลางก็ 3,999 บาท ส่วนนี้เป็น คอร์สใหญ่สุด น่าจะพรีเมียมสุดนะครับ 5,999 บาท omakase บวกอาหารญี่ปุ่น มีไวน์ด้วยเนาะ ระหว่างที่เรา รอ อาหารก็มาดูเชฟเขา ทำอาหาร ให้ลูกค้าคนอื่นๆ ตรงบริเวณหน้าเคาน์เตอร์ที่เขาก็จะวาง ปลาวางอะไรไว้ เห็นว่าเขาตั้งใจพิถีพิถันในการ ทำอาหารมาก มีดญี่ปุ่นคมมากเลยครับ ฝานออกมาทีเนื้อแบบ ติดมาเลย โอเค เมนูแรกเราได้แล้วครับ ราเมนเนื้อชามนี้ 115 บาท เมนูกินเล่นอันนี้เป็นเห็ดผัดเนย เห็ดพวกออรินจิ ชิทาเกะ อะไรพวกนี้ครับ ผัดเนย 100
A few moments later.
หลังจากที่เรารอเกือบครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเชฟก็ต้องพิถีพิถันในการจัด เซตนี้นะครับ เราก็ได้แล้ว sashimi ปลาไทย นี่ เขาก็ มีการจัดชามที่สวยงามมาก มีกระดาษแปะ บอกด้วยนะครับว่าปลาแต่ละชนิดชื่ออะไร ให้เราแบบว่า รู้ เพราะเนื้อปลาแต่ละแบบก็ไม่เหมือนกัน ชามนี้นะครับ 650 บาท น้ำหนัก ของชามนี้ก็คือขนาด 500 กรัม เป็น ชามใหญ่สุด จะมีอีกเซตหนึ่งก็คือ เป็นชามเล็ก 300 กรัม นะครับ ก็จะได้ปลาที่น้อยกว่านี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมา แยกให้ทุกคนดูว่าปลาแต่ละชนิด ชิ้นปลามันเป็นแบบไหน นี่ผมก็เอามาวางที่จานแต่ละชนิดหยิบมาทีละชิ้น แปะชื่อให้ทุกคนดูเลยนะ วาฮูสละตะมะลายดอก กุเลาหน้าหงหางบ่วงจวดแดง หมูสีแก้มแดง แอมเบอร์แจ็คกระมงมัน กระพงสแหม ได้เวลาเทสแล้ว มาชิมกัน เนื้อปลาไม่คาวเลยนะครับ ผมลองชิมดูแบบว่า มีความ ที่แบบว่าสดมาก จิ้มกับน้ำจิ้ม seafood เข้ากันดี หรือบางคนก็อาจจะชอบวาซาบิที่นี่แบบ จี๊ดขึ้นสมองเลย เรียบร้อยใช้เวลาไป1 ชั่วโมงในการเคลียร์ sashimi เซตนี้ แล้วก็ต่อด้วยของหวานตบท้ายนะครับ ไอศครีมส้มยูสุราคา 69 บาท มาดูผลงานของผมกันครับ เรียบร้อยอิ่มหนำสำราญในราคาไม่แพง ทั้งหมดรวมๆประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ 1,050 ราวๆนี้ ลองไปชิมกันดูนะครับ